เฮ้ย อันนี้ลูกเกิดที่นี่ไหมฮะ
เกิดที่นี่ครับแล้วก็ปีนี้ผสมละ
ผสมแล้ว
ผสมแล้วครับ
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้คือตัวไหน
ทั้งคู่ พอดีทำไว้แยกโซนนะครับเป็นลูกแล้วก็ขุนแล้วก็เป็นพ่อแม่
หลายๆคนที่เลี้ยงพวกหนูไปแล้วพอโตแบบปั๊บเนี่ยเอ้ยทำไมมันเป็นบวมมันเป็นมะเร็งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ของผมเมื่อก่อนนะเลี้ยงมันก็เอ้ยปุ่มอะไรวะผมเรียกว่ามันเนื้องอกอ๋อมันคือมะเร็ง
ครับ
หูใหญ่จริงๆอันนี้ให้กินน้ำเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับอันนี้ระบบเดิมเดินไว้แล้วครับแล้วก็
กินอย่างนี้ใช้ระบบนี้ดีไหม
ไม่ค่อย work เท่าไหร่
เพราะ
ที่ลองหนูมันกัดสายครับ
หนูกัดสาย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนผมเคยเห็นใน Facebook พี่หมอที่ใช้ระบบน้ำแบบนี้
อ๋อ
อันนี้คือคิดเอง
ไปก๊อปเข้ามาอีกทีครับ <laughs>
เนี่ย
เป็นกระปุกครีม
กระปุกครีม
ใช่แล้วมาเจาะรู
แล้วมันก็จะไหลหนูก็จะมาขึ้นมาแหงนมาเลีย
ใช่ ครับ
เฮ้ยดีอะ แต่ตรงนี้ต้องเป็นอลูหรืออะไรนะถ้าพลาสติกเดี๋ยวมันกัด
ใช่ครับเป็นอลูมิเนียมมันกัดฮะ
อันนี้ห่วงไหมครับ
ไม่ห่วงครับครับ
ไม่ห่วงเพราะเราก็ยังก๊อปมาอีกทีหนึ่ง
<laughs> ครับ
<laughs> ใครก็ก๊อปได้นะเดี๋ยวผมเนี่ยคนหนึ่งอาจจะลองก๊อปดู
ครับ ครับ
นี่ไข่เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วครับเก็บได้
เฮ้ยกำลังไข่เสร็จแล้วเอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาไข่เสร็จแล้ว
ดูตรงหางมันครับถ้าไข่ยังไม่เสร็จมันก็จะมี
เป็นป้องๆปล่อยไว้
เป็นป่องๆอยู่ ถ้าไม่ เสร็จก็คือปล่อยไว้แต่ส่วนใหญ่ต้องสังเกตข้างล่างก่อนว่าไข่เสร็จหรือยังครับว่าถ้าปล่อยไว้ส่วนใหญ่ไข่ชอบค้าง
ชอบค้างแล้วก็จะตาย
ไข่งูปกติถ้างูไข่ค้างที่นี่จะปล่อย ไว้ครับส่วนใหญ่มันจะไข่ออกเองได้ถ้าเราไม่ได้รีดไม่ได้อะไรมันนะครับ
ครับอันนี้พี่หมอก็เป็นสัตวแพทย์อยู่แล้วถ้าผ่าก็ผ่าเองเลย
หาผ่าเองครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ผ่าครับคือปล่อยไว้ไม่เกิน6 เดือนนะ
ก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ท้องกี่เดือนนะครับ
ท้องประมาณ1 เดือนครับ
ท้อง1 เดือน
ครับ
ผสมก็คือเกี่ยวกับปล่อยกันครั้งเดียวปะ
เกี่ยวแล้วก็คัดสองผสมอีก ทีนึง
เมื่อกี้พี่หมอชี้อะไรนะ
อ๋อบอกว่าตัวนั้นกำลังท้องแล้วก็มีงู2 หัว
ฮะ
ฮะ
งูสองหัวเอาสิ
<laughs>
เอาสิ เฮ้ย อันนี้ลูกเกิดที่นี่ไหมฮะ
เกิดที่นี่ครับแล้วก็ปีนี้ผสมละ
ผสมแล้ว
ผสมแล้วครับ
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้คือตัวไหน
ครับ ทั้งคู่ครับ
อย่างนี้เขาเอาสมองอะไรสั่งการนะ
แรกๆเกิดมามันยังไม่มีหัวหลักหัวรองครับพวกนี้มันจะมีหัวหลักอยู่หนึ่งหัวแล้วก็อีกหัวหนึ่งเป็นหัวรอง
อ๋อ หัวหลักหัวรอง
ตอนเกิดมาแรกๆก็จะเลื้อยควงนะ แต่
คือแบบใครจะสั่งใครจะสั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่พอสักพักหนึ่งมันเริ่มเลื้อยได้แล้ว
สักพักมันจะเริ่มมีหัวหลัก
ใช่ครับมีหัวหลัก
ถ้าให้ผมเดานะหัวขวา
ต้องรอดูตอนมันกินนะ
มันกินหัวไหนพี่
อ้าว
มันความจริงมันกินได้ทั้งสองหัวครับแต่ว่าหัวหลักมันจะไปก่อน
สมมติตัวนี้ตัวผู้หัวสองหัวถ้าตัวเมียสองหัวมันเจอกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันจะมีโอกาสไหมเพราะเรายังไม่ได้เคยผ่านตรงนั้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเพราะปีนี้เพิ่งผสมได้ปีแรก
แต่ถ้าสมมุติว่าลูกมีออกมาสองหัวมันก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องพันธุกรรม
สองหัวเพิ่งได้ตัวเดียวความจริงปีที่ได้สองหัวได้มาสองตัวแต่อีกตัวหนึ่งมันเป็นติ่งเฉยๆหลุดไปละ
เอาเป็น <laughs> เป็นติ่งหลุดไปแล้วแพงไหมสองหัว
ฮะ แพงอยู่ครับ
แพงแพงระดับไหน
ครับ หลักแสนนะครับ
หลักแสน
ครับ
มันคงไม่อ่อนแอแล้วมั้งโตมาได้ขนาดเนี้ย
ตัวนี้3 ปีนะครับ
3 ปีแล้ว
ครับ
นี่ถ้าไอตัวนี้ดุนี่มันอย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> กัดคู่เลยนะ อันนี้ต้องทำอะไรต่อครับ
อันนี้ก็ย้ายมาใส่กล่องฟักนะ
กล่องฟักกล่องฟักมีอะไรฮะ
กล่องฟักมีผสม vermiculite กับเพอร์ไลท์
ทำไมต้องผสมอ่ะ
ให้มันโป่งไอตัวสีขาวๆนี่ให้มันโป่งใช่แต่ว่าไอตัวนี้เอาให้ความชื้นครับก็วาง
เพื่ออะไร ให้มันโปร่ง เราไม่ต้องบิดออกใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับแต่ปกติจะส่องก่อนส่องไข่ดูเส้นเลือด
เส้นเลือดเอามันมีเส้นเลือดแล้วเหรอ
มีแล้วครับ
คือดูเชื้อ
ก็ ดูเชื้อถ้าฟองไหนไม่มีเชื้อก็คือ
เอาออก
เอาออก จะมีใช่มันจะออกมาปุ๊บไข่งูไม่เหมือนไข่กิ้งก่าอย่างเงี้ย
โอ้มีเชื้อตั้งแต่ในท้องแล้ว คอนเราต้องเจาะช่วยไหม
ปกติอยู่ที่นี่จะไม่กรีดไข่ก่อนที่ลูกงูจะฟักบางทีแบบอุณหภูมิ มันเย็นเกิน
ครับ
ครับลูกงูมันก็จะฟักนานหน่อย
โอ้โห ไม่ได้เรียกว่าตู้ฟักครับ ต้องเรียกว่าห้องฟัก อันนี้ไข่อะไรมั่งฮะ
มีไข่ ไอ ไข่คอนไข่กิ้งก่าไข่งูไข่เต่าฟักในนี้หมดเลยใช่ครับ
โอ้มีหมดเลย อันนี้คือตู้ใช้ไม่พอแล้ว ต้องห้อง
<laughs>
สังเกตไหมครับด้านนอกเมื่อกี้ที่ผมบอกที่มันมีน้ำเนี่ยคืออะไรนี่คือห้องนี้
ใช่ครับ
ทำไมต้องมีน้ำข้างบนนะครับ
ให้มันชื้นครับ
ให้มันชื้นเหมือนเป็นสระอยู่ข้างบนเลยใช่ไหม
กับ ใช่ครับ
น้ำล้นออกมา
น้ำล้น
เย็นแล้วอุณหภูมิต้องใช้เท่าไหร่ครับความร้อนความเย็นเนี่ย
อุณหภูมิปกติตั้งไว้ประมาณ30บวกลบประมาณนี้ครับ
30 บวกลบ
ความชื้นอยู่นี่ถ้าน้ำหล่อข้างบนมันจะได้อยู่แล้ว
จริงๆเราทำห้องใต้ดินได้ไหม
ได้ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ห้องจริงฟักห้องอะไรก็ได้ที่แบบไม่โดนแดดเยอะ
เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมนี่ช่วงนี้นะครับพี่นนท์มีอีกัวน่าจำหน่ายนะครับมีทั้งสีเขียวแล้วก็ ลูกผสมนะครับเขียวแดงนะครับจำหน่ายเพียงแค่ตัวละ550 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยใครสนใจนะครับ add มานะครับที่ Line ID @ มีตัว A ตัว at นำหน้านะครับ Thai Exotic เท่านั้นนะครับผมเนี่ยเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ550 บาทเท่านั้นแข็งแรงมีคุณภาพทุกตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเล่าก่อนอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งผมเคยพลาดมาเหมือนกันก็คือการที่ว่าเราเอาสัตว์ออกมาตากแดดตรงนี้แล้วลืม
ใช่
พี่หมอเคยเหมือนกันใช่ไหม
เคยครับ เคยตั้งแต่เลี้ยงเองแล้วก็ตั้งแต่ทำฟาร์ม2 ปีที่แล้วก็เคย
ครับ
ความจริงย้ำคนงานตลอดนะว่าต้องดูต้องเก็บแล้ววันนั้นมันแดดมันเปลี่ยนทิศ
ต้องคอยดู
ฮะแล้ว
เนี่ยบางครั้งเห็นอย่างเงี้ยกำลังร่มๆนะแป๊บเดียวบางครั้งแบบเมฆเปิดนะแป๊ดเลยคือแป๊ดเลยแล้วแบบบางครั้งเราทำอะไรอยู่เราก็ไม่ได้ดูอะเรียบร้อยตายหมด
ใช่ครับ ฮะ
เป็นไงครับตอนนั้นรู้สึก
ก็ อึ้ง <laughs>
เซ็งเลยอะแบบ อันนี้คือ
อันนี้ chameleon ครับมี
พวก chameleon
veil กับ panther
อ๋อ veil กับ panther ทำสองอย่างครับ
ทำสองอย่างส่วนใหญ่จะเน้นพวกที่ไม่ต้องคุมอุณหภูมิเยอะครับ
ครับอ๋อพวกนั้นจะเลี้ยงยากกว่า
ใช่ครับ
เห็นมากคือเขาในห้อง
ครับ
อันนี้ panther
panther
panther มันมีกี่สีครับเห็นมันมีสีส้มด้วยนี่ใช่ไหม
มันแล้วแต่เกาะครับ
แล้วแต่เกาะ
แล้วแต่จังหวัดที่มา คล้ายๆจังหวัดบ้านเราครับ
ข้างล่างโรยด้วย ไอ้มะพร้าวกับมะพร้าวด้วย
ครับเอาไว้คุมความชื้นนะ
พวกนี้ช
ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะจะมีปัญหาเยอะกว่าหน้าร้อนคือหน้าฝน
อบชื้น เหรอ
ใช่ครับโดนฝนเยอะๆป่วย
โดนฝนเยอะๆ เวลาให้น้ำนี่คือเป็นระบบน้ำเลย
ครับตั้งเวลา timer
ตั้งเวลาให้กี่รอบครับน้ำ
ช่วงอันนี้ให้3 รอบครับ
3 รอบเลยเหรอ
อันนี้ Emerald Swift อันนี้ลูกมันครับ
ลูกมัน emerald
Emerald Swift
สวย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 เดี๋ยวเราเอาใช้ภาพเอาแล้วกัน emerald swift
ครับ
พวกนี้เป็นตระกูลอะไรอะกิ้งก่าหรือตุ๊กแกหรือจิ้งจก
เป็น ตระกูลกิ้งก่าครับ
กิ้งก่าแล้วเขาฆ่ายังไงอะ
ออกลูกเป็นตัวครับ
ฮะเอาลูกเป็นตัว
ใช่ฮะมี10 กว่าตัวยัดอยู่ในท้อง
โอ้โห แล้วท้องนานแค่ไหนอะ
ประมาณ5-6 เดือนได้ครับอันนี้
สวยอะอันนี้แพงไหมฮะ
ไม่แพงครับนี่ตัวหลักร้อยครับ
ฮะ ตัวหลักร้อย
<laughs> ใช่ครับ
จริงๆพี่หมอก็เพาะหลายหลาย step หลายเลเวลเหมือนกันนะ
ครับคือชอบตัวไหนก็เอามาเพาะตาม
ไม่ได้มองเรื่องราคาใช่ไหม
ครับไม่ได้มองเรื่องราคา
อ๋อ
อันนี้ลูก panther
ลูก panther
อันนี้อายุประมาณ3-4 เดือนนะ
อ๋อได้ส่งนอกมั้งไหมครับ พวกนี้
panther ขายในประเทศไม่พอครับ
ขายในประเทศไม่พอพวกนี้ส่งนอกเราต้องขอใบอะไรยังไงไหม
ฮะ พวกนี้ไซเตส2ต้องขอใบครับใบอนุญาตส่งออกใช่ฮะก็คือตอนเกิดต้องแจ้งเกิดก่อน
ต้องขอใบ อ๋อต้องแจ้งเกิด
ใช่ครับแล้วก็
อยู่ที่นี่แจ้งเกิดยังไงแจ้งกรุงเทพเลย
แจ้งกรุงเทพครับเดี๋ยวนี้เขาตรวจออนไลน์แล้วครับ
ตัวออนไลน์
ใช่
น่าจะมีแอปเนาะ
ตรวจในแอปซูมครับ
อ๋อตัวในแอปส่ง
ใช่
ไม่ต้องมา
<laughs> ไม่มาแล้วเมื่อก่อนเขามาอยู่ครับ
ใช่ไหม เขาไม่ต้องขอมาอันนี้เป็นสีอะไรครับ
อันนี้ลูกผสมครับ
สีเขียว panther แพงไหม
ตัวประมาณ6,500แล้วแต่สีอันนี้คือตอนแรกทำไว้กะเลี้ยงรวมหลายๆตัว
ครับ
แต่ทำไปทำมามันเลี้ยงรวมกันไม่ได้
อ้าว
<laughs>
<laughs> อันนี้คือเลี้ยงกี่ตัวคู่หรือตัวเดียว
อย่างละตัวเลยครับ
อย่างละตัว
<laughs> กรงใหญ่
ดูกรงนะครับนี่นะฮะเลี้ยงตัวเดียว
ๆกำลังจะเปลี่ยนไปเลี้ยงอย่างอื่น
โอ้โห ใหญ่กว่าที่นอนผมอีกเนี่ย แล้วอย่างนี้คืออะไรครับเตรียมไว้หรือยังไง
เตรียมไว้ครับปลูกต้นไม้ไว้ก่อน อย่างเงี้ยปลูกต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งแล้วก็ค่อยเอากรงมาครอบ
อ๋อนี่ กรงนี่ซื้อหรือสั่งทำ
สั่งทำครับ
สั่งทำเขามาทำให้ที่นี่หรือว่าสั่งมาแล้วประกอบเอง
สั่งร้านอลูมิเนียมทั่วไปครับ
อ๋อนี่ไม้ด่าง ไม้ด่างกำลังฮิตนะฮะ
<laughs>
โหปลูกกล้วยด่างหน้าบ้านเลย
เมื่อก่อนไม่มีราคาเลยไปปลูกหน้าบ้าน
โอ้โหแต่ตอนนี้ก็ย้ายไม่ได้แล้ว
<laughs> ตอนนี้ย้ายไม่ได้ต้นมันโต
ผู้กับผู้เจอกันนะครับ
มันก็จะขู่กันอย่างนี้ก่อนถ้าตัวไหนยอมก็เดินหนี แต่ถ้าไม่ยอมทั้งคู่ก็กัดกัน
อืม กัดกัน
ถ้าเจอตัวเมียมันก็จะเปลี่ยนสีเหมือนกันแล้วก็ขงกหัว
อ๋อเหมือนแบบ ไม่เขาก็ดูกันรู้เนาะ
เพราะช่วงนี้มันช่วงผสมอะ
ช่วงนี้เขาผสมด้วย
ใช่ครับ
ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็เป็นหลักหมื่นแล้วนะ
ถ้าไซส์ ใหญ่อย่างนี้หลักหมื่นแล้วครับมันจะมีอุทยานของมาดากัสการ์ครับ
ครับ
ถ้าเป็นสีที่อยู่ในโซนอุทยานก็จะแพงหน่อย
พวกนี้จะอยู่เกาะ
พวกนี้ก็จะอยู่นอกโซนอุทยานนะ
เนาะส่วนอุทยาน
ก็คือ มันก็จะเป็นเกาะมาดากัสการ์มีเกาะเล็กๆอยู่
ครับ
แต่ละที่มันก็จะคนละสีกัน
อ๋อพวกนี้ตามธรรมชาติจะมีอยู่ไหม
มีอยู่ครับ
สีอย่างนี้เลยไหม
อันนี้สีธรรมชาติอยู่ครับ
สีธรรมชาติ
อันนี้ยังไม่ได้ปรับปรุง
โอ้โห
มันก็จะมีพวก hybrid local พวกอะไร
พวกนี้กับเวลผสมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เคยลองแล้ว
โอ้เคยลองแล้วด้วย โอ้โห
อันนี้เป็น ฟิจิครับ
พิจิไอตัวเขียวๆบางๆปะ
ฟิจิอีกัวน่าใช่ครับ
โอ้เต่าอะไรครับข้างล่าง
กับเวียดนามครับ
เต่าเวียดนาม โอ้พิจินี่หายากนะเพาะได้ไหมฮะ
พอได้เพิ่งได้ไข่ปีนี้ครับ
เพาะ มีเชื้อ
มีเชื้อแล้วครับ
ไอ้ยา และไอ้ที่มันเป็นบางๆบางๆนี่คือตัวผู้
อันนี้ตัวเมีย ตัวผู้ครับ
อืม
นี่ช่วงผสมมันจะอย่างนี้
ท้องปะเนี่ยหรือไข่แล้ว
ไข่ไปแล้วชุดหนึ่งครับ
และนี่ท้องอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ปกติมันไข่ 3-4 ครั้งนะ
โอ้โหไข่ที่ไข่ยังไงอ่ะ
ไข่ในบ่อครับไข่ในบ่อทรายแต่ชุดนี้อันนี้นำเข้ามาเจน6ก็คือลูกต่อไปเป็นเจน7เลยก็คือ
อ๋อ และเจน 7นี่ขายได้ไหม
ไข่ได้ครับ
คือไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องมาจดแล้วมาเริ่มจากเราหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ใช่แต่พวกนี้ต้องฝังไมโครชิปนะ
ครับ
ครับ
มีชิปหมดเลย
มีชิปทุกตัวครับ อันนี้ blue spiny มัน
ต่อไปนี่ tail blue เหรอไม่ใช่
ใช่
black เหรอ
<laughs> ไกลๆแต่ตอนช่วง
ใกล้
heat มันจะเป็นสีออกน้ำเงิน
ๆอู้และรางพวกนี้คือรางให้เขานอน
ส่วนใหญ่บางทีมันก็เข้าเองบางทีมันก็ไม่รู้มันไม่เข้า
แล้วก็ใส่อะไร
เราใส่แล้วเปิดไฟ
อ๋อพวกนี้ไม่ชอบหนาว
ถ้าเป็นกลุ่ม sailfin นี่มันต่ำกว่า15ไม่ได้แล้ว
ผมไม่ได้แล้ว
ใช่ครับต่ำกว่า15นี่ร่วงพื้นเต็มเลยแต่ถ้าต่ำกว่า10ปุ๊บนี่ตายเลย
ตั้งแต่10วิตายเลย
ใช่ครับต่ำกว่า10องศานะ ตาย แต่ถ้าเป็นพวกอีกัวน่าพวกอะไรอย่างนี้ได้ถึง8องศาได้แล้ว
เคยเห็นพี่เฮาบอกเหมือนกันบอกมีอยู่ปีหนึ่งอะคือกลางวันเนี่ย30กว่า
บาง นะ
พอกลางคืนแล้วมันพีคเลยคือเหลือ4เลย
ใช่ครับ
เขาบอกอีกัวน่าแบบเกาะตายเลยอะ
ตายครับ
แข็งเลยอะ
ถ้า4อีกัวน่าตายครับ
ตายเลยอ๋อ
จริง
ตอนนี้ sailfin CITES อะไรไหมฮะ
non-CITES ฮะ
อ๋อ sailfin non-CITES
ครับ
โอ้
อันนี้ขนาดลูกคอนะมันเคยเชื่องอยู่ช่วงนึงแล้วผมย้ายกรงนะ พอย้ายกรงปุ๊บตื่นเลย
ผม เพาะยากไหมฮะ sailfin ถ้าเทียบกับอีกัวน่าทั่วไป
sailfin เพาะไม่ยากครับแต่ว่าสถานที่อะอยู่ที่สถานที่มากกว่า
ตัวเล็กตัวใหญ่เขาไม่กัดกันหรอครับ
ไม่กัดครับ
ใช่ไหม
แล้วแต่อันนี้มันอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้ว
ใช่แต่ว่าอาบิโนมันเลี้ยงไม่โต
เลี้ยงไม่โตเป็นอย่างนั้นเองใช่ไหม
ใช่ <laughs>
แต่ก็กินอาหารปกติอะเนาะ
ครับ อันนี้โรงอาหารครับ
โรงอาหาร มีโรงอาหารด้วย
เพิ่งทำใหม่
ครับแล้วพวกเตกูได้ทำไหมฮะ
เตกูมีเอามาลองเลี้ยงอยู่ครับ
เอามาลองเลี้ยง
ฮะ เมื่อก่อนเลี้ยงรวมจิ้งหรีดกับหนูแต่กำลังแยกห้อง
เดี๋ยวแอบดูอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เอาไว้เลี้ยงชันโรงครับ
ผึ้ง ชันโรงเลี้ยงทำไมอ่ะ
เลี้ยงไว้ผสมเกสร
อ๋อ
แล้วก็เอาไว้เก็บน้ำแต่
ชันโรงคล้ายๆผึ้งมิมไหม
เป็นผึ้งแบบไม่มีเหล็กในครับ
เป็นไม่ต่อย
ไม่ต่อยครับ
ก็คือเราเอาแม่พ่อแม่มาเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องให้อาหารเพราะเกสรมี
เอา ไม่ครับก็คือปล่อยมันออกไปหาเอง
อ๋อ พวกเมลอนอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้หมดอะ
ใช้พอดีอยู่นี่ปลูกผักให้ครับมีแปลงผักข้างหน้าอันนี้เมื่อก่อนเลี้ยงตรงนี้ครับแล้วก็กำลังย้ายไปนู่น
อ๋อย้าย
ครับ
เอาย้ายทำไมครับ
จะแยกโซนครับอันนี้เป็นหนูแล้วก็หนูจิ้งหรีด
แยกโซน อ๋อฝั่งนี้เป็นหนูเป็นโรงอาหารซ้ายขวานะครับ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นจิ้งหรีดฝั่งนี้เป็นหนู เป็นหนูส่วนมากเป็นหนูอะไรครับหนูแรด
อยู่นี่เลี้ยงหนูแรดหนูไม้ หนู soft fur ครับ
แรดกับไม้แตกต่างไงถ้าไซส์เท่ากัน
เขาทำตารางเทียบมาแรดโตเร็วกว่า
หมายถึงสัตว์ที่กินโตเร็วกว่า
ใช่
แล้วนี่ให้กินอะไรครับนี่อาหารไก่
แล้วก็จะมีเสริมพวกกระเจี๊ยบเขียวพวกอะไรที่ปลูกแถวเนี้ยครับ
กระเจี๊ยบเขียว
มีกระเจี๊ยบเขียวมีพวกเมล็ดทานตะวันก็มีทำแปลงทานตะวันอยู่
นี่ที่ให้น้ำเป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะ อยู่ได้กี่วันครับหนึ่งกระปุกเนี่ย
เปลี่ยนแล้วแต่ถ้ามันไม่ร้อนก็2 วัน
หมอนัทซื้อกระปุกเฉยๆมาหรือว่าซื้อครีมมาใช้เนี่ย
ซื้อกระปุกเฉยๆ
อ๋อ <laughs> นึกว่าซื้อครีมมาโอ้โหอยากได้กระปุกซื้อครีมมาขนาดนี้บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อหนู
หมอหนูแต่ช่วงนี้มันมีไม่เยอะก็เลย
คือแค่เห็นระบบก็รู้แล้วแบบว่า หมอซนอ่ะ <laughs> ชอบแบบว่าทดลองทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยจริงๆก็เป็นอะไรที่ดีนะพ่อแม่นี่ดุไหม
พ่อแม่พันธุ์นะครับจับได้ครับ
ครับ โอ้โหใหญ่
ก็แบบ
อย่างนี้ถ้าหนูแช่เขาเรียกไซส์อะไรเนี่ย
ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ
XXXXL โอ้เดินกันมาครึ่งวันนะครับบอกเลยว่าเมื่อยมากเหนื่อย
ครับ
เยอะมากครับพี่หมอ
<laughs>
ก็ถ้าสมมุติใครอยากจะติดตามเพิ่มเติมนะครับติดตามหมอได้ที่ไหนครับ
มีเพจอยู่ครับ Fang Village
Fang Village
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นให้ทางด้านหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เผื่อมากดติดตามเอาเผื่อว่ามีอะไรอัปเดตถ่ายรูปลงได้อัปเดตบ้างไหมครับ
ครับผม ส่วนใหญ่ก็มีถ่ายรูปโชว์ครับ
ถ่ายรูปโชว์
ครับ
แต่ส่วนมากที่เนี่ยก็คือจะขายส่งเป็นหลัก
ใช่ครับเน้นส่งเป็นหลัก
ส่วนมากก็ไม่ได้ให้ใครเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษยังไงขอขอบคุณพี่หมอนัทมากนะครับผมเนาะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
แล้วถ้าสมมติมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกสักประมาณปี2ปีเนี่ยน่าจะเต็มแล้วมั้ง
น่าจะเยอะอยู่ครับ <laughs> ครับ
น่าจะเยอะอยู่ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวจะมารบกวนอีกรอบนึงอาจจะเป็นปีนะครับรอให้มันมีอะไรเยอะๆเนาะจะได้เป็นความรู้กับตัวผมด้วยแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านด้วยนะ
ครับ ครับผม
วันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์คลิปดียังมีเยอะนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย